อ่ะนะครับ เราจะมาดูนะฮะแนวทางสินค้าไทยนะครับ เพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางสินค้าไทยนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ตรงตำแหน่งนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับใส่ keyword ที่เราสนใจนะครับ นี่ก็เป็น keyword เดี๋ยวเรื่องตัวนี้เดี๋ยวผมจะพูดหัวข้อสินค้าที่คนต้องการแล้วก็ซื้อง่ายด้วยนะครับ ในสินค้าตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ ตรงนี้สอนไปแล้วนะครับ ก็จะมีในฟังก์ชันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ดูที่เป็นคนไทยนะครับ นี่แค่นี้เองครับ แล้วก็กดเลือกเลย เพื่อนๆก็จะเจอสินค้าฝั่งคนไทยนะครับนะแล้วก็บางตัวก็ขายได้ราคาดีซะด้วยนะฮะดูดิ 2,000 3,600 เห็นไหมครับ เนี่ยแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆลองไป search ผมบอกเลยนะครับว่ามีกำไรแน่นอนเลยนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยกำไรดีอุ้ยนี่เพิ่งขายออกเลยนะเนี่ย เพิ่งขายออกเลยนะ ตัวนี้ผมเจอประจำเลยนะ ราคาดีมากนะครับ เมืองไทยขาย100เดียวเองครับ ตัวนี้ขาย 1,900 นะครับอ่ะลองดูนะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นส่วนประกอบด้วยเลยก็คือวันหลังพอเราเจอ keyword อะไรเนี่ย เราจะจ้องหาคนไทยนะครับ ที่ขายแข่งกับเรา แต่นิดนึงเดี๋ยวผมจะพูดด้วยว่า เราจะไม่ตัดราคากันนะฮะ เราจะขายแพงเท่าเขา นะครับเขาขายดีเราจะขึ้นไปสู้ แต่เราจะถึงเรามาทีหลังเนี่ยเราก็จะสู้ได้โดยการแข่งขันที่ไม่ตัดราคาทำยังไงนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคที่หาสินค้าไทยกำไรดีก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้